ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดอะไรพวกนี้มันมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ อยากจะให้ใช้เวลากับตรงนี้แล้วก็พัฒนาอะไรก็ได้อาจจะเป็นตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งเป็นของคนไทยเองครับ นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมา เสีย เงินออกนอกประเทศนะครับ สิ่งพวกนี้เราทำได้เอง แล้วผมก็เชื่อว่าคนไทยทำได้ดีและดีกว่าด้วยนะครับ เพราะเราคือคนไทยเรารู้ culture คนไทยว่าคนไทยต้องการอะไรนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ช่วยคนไทยด้วยครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยจริงๆแล้วทุกคนมีซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือความเป็นคนไทยนะครับ ความการยิ้มการไหว้อะไรพวกนี้พวกนี้คือซอฟต์พาวเวอร์หมดนะครับ แต่ละคนมีซอฟต์พาวเวอร์ดีๆอยู่แล้วงั้นมั่นใจและภูมิใจในความเป็นคนไทยครับ แล้วก็เผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับประชาชนทั่วโลกได้รับได้รับทราบว่าคนไทยเป็นยังไงเมืองไทยมีดียังไง เชิญชวนเขามาเที่ยวครับ มาใช้จ่ายในบ้านเรากันให้มากๆนะครับ